สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมนะคะ กับหัวข้อสาเหตุที่เขายังไม่ติดต่อมา พร้อมบทสรุปนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูว่าทำไมเขาถึงยังไม่ติดต่อมา แล้วก็บทสรุปเนี่ยเขาจะติดต่อมาไหมจะติดต่อมาเมื่อไหร่ยังไงนะคะ โอเค เขาคนนั้นเป็นใคร เป็นใครก็ได้นะคะ คนที่คุณนึกถึงอยู่ในตอนนี้ เดี๋ยวขอดูลักษณะของเขาคนนั้นก่อน Ten of Cups Prince of Pentacles The Emperor Prince of Cups ขออีกใบหนึ่งสิ โอ้ Ten of Pentacles ลักษณะของเขาคนนี้ เขาน่าจะเป็นคนมีครอบครัวแล้วนะ เขาน่าจะเป็นคนมีครอบครัวแล้ว แล้วก็อายุค่อนข้างเยอะแล้ว ไม่ได้แบบแก่แล้วอะไรอย่างนั้นนะคะ ก็คือ เอาเป็นว่า30 อัพอะ ไม่ใช่หนุ่มน้อยสาวน้อยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ไม่ใช่แบบ วัยรุ่นหนุ่มสาวอะไรอย่างเงี้ย เป็นคนที่มีครอบครัวแล้ว อาจจะยังมีอยู่ในตอนนี้ ยังมีครอบครัวอยู่ในตอนนี้ มีสามีมีภรรยาอยู่ มีพันธะแล้ว หรือว่า อาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายก็ได้ และอาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายลูกติดด้วย นะคะ มีโอกาสที่จะ เป็นพ่อม่ายที่มีลูกแล้ว หรือว่าเป็นแม่ม่ายที่มีลูกแล้ว หย่ากับสามีเก่าภรรยาเก่าไปแล้วก็ได้ หรือว่าตอนนี้ยังไม่หย่าก็มีนะคะ คือพลังงานที่แบบว่ายังไม่หย่าก็มี แล้วก็ ลัคนาราศีของเขานะ มีธาตุดินกับธาตุน้ำนะคะ ธาตุดินกับธาตุน้ำ ธาตุไฟมีอยู่นิดหน่อยก็คือราศีเมษนะคะ ที่โดดเด่นเลยคือราศีเมษ แล้วก็เป็นคนที่อยู่ในลัคนาราศีธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิกนะคะ แล้วก็ธาตุดิน กันมังกรพฤษภ เอาจริงๆเขาเป็นคนที่ เขาดูเหมือนเป็นคนรักครอบครัวนะ เป็นคนรักครอบครัว เป็นคนที่ดูแลครอบครัวค่ะ เขาจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ได้ แต่เขาน่าจะเป็นเสาหลักของครอบครัว เป็นคนที่ดูแล คนอื่นๆ ดูแลสามี ดูแลภรรยา ดูแลลูกๆ เป็นอย่างดี แล้วก็อาจจะเป็นคนที่ มีรายได้สูงที่สุดในบ้าน ต่อให้เขาจะเป็นผู้หญิงก็ตาม สมมุติถ้าเขาเป็นผู้หญิงเขาก็ อาจจะมีรายได้มากกว่าสามีอะไรอย่างเงี้ย เป็นคนที่แบบ support หรือว่าคอยดูแลคนอื่นเป็นเสาหลักมากกว่า ส่วนถ้าเขาเป็นผู้ชายก็แน่นอนเขาก็เป็นคนที่เป็นหัวหน้าครอบครัว เป็นคนดูแลครอบครัวอยู่แล้วนะคะ เป็นคนที่มีลักษณะมีความเป็นผู้นำ มีความเป็นผู้นำ มีความเป็นหัวหน้า มีความ มีเป็นคนฉลาดนะคะ เป็นคนที่ มีความคิดวางแผนอะไรค่อนข้างดีรอบคอบ เผด็จการไหมก็นิดหนึ่ง มีความเผด็จการนิดหนึ่ง แต่ผู้อ่านรู้สึกว่าในความเผด็จการของเขาอะเพื่อที่จะให้ ผลลัพธ์มันออกมาดี คือเขาคิดว่า แบบนี้ดี แบบนี้เหมาะสม เขาถึง เผด็จการ เขาถึงแบบยืนยันในความคิดของตัวเอง คือเขามั่นใจว่าความคิดของเขาอะความเชื่อของเขาเนี่ย มันถูกต้อง แล้วก็มันจะมีผลลัพธ์ที่ดี กับตัวเขาแล้วก็กับคนอื่นๆด้วยอะไรอย่างนี้มากกว่าค่ะ ถ้าจะเป็นเผด็จการจะเป็นแนวนั้นมากกว่านะคะ ไม่ใช่เผด็จการที่แบบเอาแต่ใจไร้เหตุผลอะไรแบบนั้นไม่ใช่นะคะ แล้วเขา ชีวิตของเขาตอนนี้เป็นยังไง หกดาบ The Moon Queen of Wands Ten of Cups The Sun ผู้อ่านขอดูความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาหน่อยนะ Nine of Pentacles Hangman อ่าฮะ เจ็ดดาบ ห้าถ้วย หกเหรียญ คือจริงๆอ่ะที่เปิดดูความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาอ่ะเพราะว่า มันมีความรู้สึกว่า คนคนนี้เขามีครอบครัวแล้วแต่ผู้อ่านอ่ะอยากได้ความชัวร์จากไพ่ว่าครอบครัวของเขาสามีหรือภรรยาของเขาเนี่ยที่กล่าวถึงเนี่ยเป็นคุณหรือเปล่าหรือว่าเป็นคนอื่นหมายถึงว่าคุณไปดีลอยู่กับคนที่มีครอบครัวแล้วมีเจ้าของแล้วหรือเปล่าซึ่ง ถ้าจากหน้าไพ่ คิดว่าใช่ ค่อนข้างเป็นไปในแนวนั้นสูงนะคะเพราะว่าในความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาอ่ะมันเป็นความสัมพันธ์แบบความลับเป็นคนในความลับเป็นความสัมพันธ์แบบ หลบๆซ่อนๆแบบมีอะไรที่ต้องปิดบังแล้วก็เป็นความสัมพันธ์ที่ไม่สามารถเปิดเผยได้ ต่อสาธารณชนเป็นอะไรที่มันแบบว่ากลืนไม่เข้าคายไม่ออกว่างั้นเถอะแล้วก็มันจะมีเรื่องของ ความผิดหวังความเสียใจความที่แบบว่า อาจชอบกันแต่ว่ามันก็เป็นไปไม่ได้มากไปกว่านี้อะไรประมาณเนี้ย แต่ผู้อ่านมีความรู้สึกว่าเขาอาจจะเป็นคนที่เข้ามาดูแลเข้ามาช่วยเหลือจุนเจือคุณ ให้ความช่วยเหลือคุณอะไรบางอย่างเป็นผู้อุปการะคุณอะไรแบบเนี้ยนะคะ แบบอาจจะช่วยเหลือในเรื่องของการเงินหรือว่าช่วยเหลือด้านอื่นๆก็ได้นะช่วยเหลือในเรื่องของ ให้คำปรึกษาให้คำแนะนำหรือว่าเป็น คนที่เข้าอกเข้าใจคุณดูแลคุณช่วยเหลืออะไรต่างๆในชีวิตของคุณได้มากมายอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มีความรู้สึกดีๆต่อกันแต่ว่ามันก็เป็นไป ไม่ได้มากไปกว่านี้อะไรแบบเนี้ย มันไม่สามารถที่จะเปิดเผยได้หรือว่าคบหากันแบบจริงๆจังๆได้เพราะอะไรเพราะชีวิตของเขาอ่ะเขามีครอบครัวอยู่แล้วเป็นครอบครัวที่สมบูรณ์แล้วด้วย เขาจะบอกคุณว่ายังไงไม่รู้นะเขาอาจจะบอกว่า เขามีปัญหากับครอบครัวซึ่งทุกครอบครัวมีปัญหาผู้อ่านมองว่าก็มีแหละ แต่ในความรู้สึกอะครอบครัวของเขามันสมบูรณ์โดยที่ สมบูรณ์แบบว่าคนภายนอกมองมาแล้วเรารู้สึกว่ามันสมบูรณ์เป็นครอบครัวที่มีพ่อมีแม่มีลูกซึ่งเขาอาจจะเพิ่งมีลูกกันก็ได้นะ ภรรยาของเขาอาจจะเพิ่งมีลูกหรือว่าตัวเขาเอง เป็นแม่อาจจะเพิ่งมีลูกอะไรกันอย่างเงี้ยนะคะแล้ว มันเหมือนคนอื่นๆมองมามันเป็นความสุขความสมบูรณ์แบบเป็นครอบครัวที่น่ารักดูอบอุ่นอะไรอย่างเงี้ยแต่ภายในครอบครัว มันก็มีปัญหาแหละมันก็มีปัญหาอยู่มันอาจจะมีอะไรบางอย่างที่ไม่ถูกใจกันหรือว่าไม่เข้ากันไปซะหมดทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วผู้อ่านก็คิดว่าเขาเองอ่ะก็อาจจะ มีความเอ็นเอียงมาทางคุณคือเขาลักษณะของเขาเป็นคนที่ มีความเจ้าชู้อยู่เหมือนกันแต่เขาก็รักครอบครัวนะเขาก็ไม่ได้อยากจะทำให้ครอบครัวหรือว่าคนของเขาเสียใจมันเหมือน เป็นทั้ง หน้าที่ความรับผิดชอบและความรู้สึกที่อาจจะผูกพันด้วยแล้วก็รู้สึกว่า มันเหมาะสมแล้วมันถูกต้องแล้วกับคนคนนี้คนที่เขาแต่งงานด้วยคนที่เขา คบหาเป็นภรรยาเป็นสามีเป็นแม่ของลูกอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือว่าเป็นพ่อของลูก แล้วคนคนนั้นเขาก็ทำหน้าที่ของเขาได้ดีได้ครบถ้วนและคนอื่นๆที่มองเข้ามาก็รู้สึกอย่างนั้นก็รู้สึกว่าเป็นคู่ที่เหมาะสมเป็นคู่ที่ดีแต่ ในส่วนลึกของเขาอะมันเหมือนว่า ยังไม่เติมเต็มเขามันยังไม่เพียงพอแล้วเขาก็มาเจอคุณซึ่งเขาก็ คุณอาจจะมีในบางสิ่งบางอย่างที่ สามีหรือภรรยาของเขาอะที่คนของเขาอะขาดหายไปอะไรอย่างนี้แต่ว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขามันเป็นในแนวที่แบบว่าช่วยเหลือจุนเจือแล้วก็ เขาอาจจะเป็นคนที่เข้ามาช่วยเหลือคุณ support คุณในด้านต่างๆอะไรอย่างเงี้ยต่อให้จะอยากทำอะไรมากกว่านี้อยากเป็นอะไรมากกว่านี้มันก็คงลำบากคงเป็นไปได้ยากนะคะซึ่งเขาก็รู้เองเขาก็รู้ดีอยู่แล้ว เป็นความสัมพันธ์ในความลับเป็นความสัมพันธ์ที่ต้องปิดบังซ่อนเร้นหลบๆซ่อนๆเพราะยังไงเขาก็ มีตัวจริงของเขาอยู่แล้ว อันนี้ต้องพูดกันตรงๆนะ ก็อย่าโกรธนะถ้ามันไม่ใช่เรื่องของคุณก็แล้วไปนะคะ <laughs> ก็ผ่านไปนะ อ่ะ ทีเนี้ย จริงๆดูเท่านี้ก็น่าจะพอเดาออกแล้วนะว่า ทำไมเขาถึงยังไม่ติดต่อมาหาคุณสาเหตุที่เขายังไม่ติดต่อมา <laughs> อ่ะแต่เราจะมาดูกันอีกว่าทำไมเขาถึงยังไม่ติดต่อมา เอาให้ชัดๆสิ ทำไมยังไม่ติดต่อมาคะ Chariot สี่ดาบ เจ็ดไม้ ไม่สะดวกค่ะ <laughs> ต้องบอกว่า ไม่สะดวก The Fool สองเหรียญ ช่วงนี้ไม่สะดวกจริงๆ ไม่สะดวกที่จะติดต่อมา ถ้าเขา ขาดหายการติดต่อจากคุณไป บางคนเขาอยู่ไกลจากคุณด้วยนะคะ มีเรื่องของระยะทางอาจจะอยู่ห่างไกลกันอะไรอย่างเงี้ย บางคนอยู่ในช่วงของการเดินทาง เขาอาจจะเดินทางไปไหน ไปทำอะไรไกลๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ ปัญหาอื่นๆด้วย สิ่งต่างๆ มันทำให้เขาต้องนิ่ง ต้องนิ่งเอาไว้ก่อน กับ ความสัมพันธ์กับคุณ สถานะของคุณกับเขาเนี่ย มันทำอะไรไม่ได้มากตอนนี้ เขาเหมือนกับมีเรื่องต้องเคลียร์ต้องจัดการอาจจะเป็นเรื่องงานหรือว่าเรื่องชีวิตส่วนตัวของเขาด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เรื่องของคุณกับเขาอะมันเลยต้องแบบต้องนิ่งไว้ก่อน เหมือนยังไม่โฟกัสเรื่องนี้สักเท่าไหร่ เขาต้องไปจัดการอะไรต่างๆในชีวิตของเขาให้มันลงตัวให้มันเข้าที่เข้าทางก่อนนะคะ มีปัญหาเยอะแยะมากมายที่เขาต้องเคลียร์ต้องจัดการ ไม่สะดวกติดต่อจริงๆในเวลานี้ บางคนยุ่งเรื่องงาน บางคนยุ่งเรื่องการเดินทาง บางคนมีเรื่องของระยะทางที่ห่างไกลกัน บางคนก็ทุกอย่างรวมกันเลยนะคะ ทั้งห่างไกลกันมาหาไม่ได้ มาหาไม่ได้ มาเจอไม่ได้ ติดต่อส่งข้อความอะไรอย่างนี้ก็ไม่สะดวก เพราะว่าอะไร ก็อย่างที่บอกเขามีครอบครัวแล้ว นั่นก็อาจจะเป็นหนึ่งในปัญหาของเขานะคะ ไม่สะดวกจริงๆ ทีนี้มาดูว่าแล้วเขาจะติดต่อมาไหม แล้วเขาจะติดต่อมาไหม หรือว่าจะ จบแค่นี้จะหายตัวหายออกไปจากชีวิตกันเลย หรือยังไง เขาจะติดต่อมาไหม The Fool เจ็ดเหรียญ Chariot Devil King of Wands ถามว่าติดต่อมาไหมผู้อ่านว่าติดต่อ มีเปอร์เซ็นต์ในการที่จะติดต่อมา แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะ บอกเลยว่าเอาแน่เอานอนไม่ได้เลยกับคนคนนี้ คือไม่สามารถกำหนดได้ว่าเขาจะติดต่อมาเมื่อไหร่ หรือว่า หรือว่าติดต่อมาแล้วเนี่ยจะกลับมาคุยกันเป็นปกติดีเหมือนเดิมหรือว่าจะมาแล้วก็หายไปอีก แล้วจะหายไปอีกนานแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยคือบอกไม่ได้เลยเพราะว่าใบแรกเป็น The Fool เลยนะคะ The Fool เนี่ยเอาแน่เอานอนอะไรไม่ได้เลยคือแล้วแต่อารมณ์ แล้วแต่อารมณ์เลยแล้วแต่แบบช่วงเวลาบางทีอยู่ดีๆวันดีคืนดีนึกอยากจะติดต่อมาก็ติดต่อมาเองอะไรอย่างเงี้ย ไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ยไม่มีการวางแผนใดๆทั้งสิ้น แต่คิดว่าติดต่อมานะคะเพราะว่ามันยังมีแบบ โซ่พันธนาการอยู่คือ ยังไม่ขาดออกจากกันนะคะคุณกับเขายังไม่ขาดออกจากกันแล้วมันยังมีเรื่องแบบ ก็ยังต้องอยู่ในความสัมพันธ์แบบลึกลับซับซ้อนอะไรแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆนะคะแล้วอีกอย่างก็คือเขาก็ยังมี passion กับคุณอยู่ เพียงแต่ว่าสถานการณ์อะไรต่างๆเนี่ยมันอาจจะแบบ มีอุปสรรคค่อนข้างเยอะระหว่างคุณกับเขา คำแนะนำก็คือไม่ต้องไปรอ ต้องแนะนำอย่างนี้บอกว่าไม่ต้องรอเขาไม่ต้องแบบไปจดจ่อไม่ต้องไปโฟกัสอะไรกับเขาคุณก็ใช้ชีวิตของคุณไปเรื่อยๆถ้าคุณอยากจะคบคนใหม่อยากจะ ลองคุยลองศึกษากับคนใหม่คุณก็ทำได้นะไม่เป็นไรหรอก จริงๆเพราะถ้าคุณคุยกับคนที่เขามีเจ้าของแล้วเนี่ยแล้วแนวโน้มความสัมพันธ์มันยากที่จะชัดเจนได้อะเท่าที่ดูแล้วอะนะคะคุณก็ไม่จำเป็นต้องรอเขาหรอกแต่วันดีคืนดี เขาก็จะติดต่อคุณมาเองแหละแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็ขึ้นอยู่กับคุณด้วยนะไม่จำเป็นจะต้องแบบขึ้นอยู่กับเขาเพียงฝ่ายเดียว ไม่ใช่ว่าเขาติดต่อมาแล้วคุณจำเป็นจะต้องคุยกับเขาถ้าคุณไม่อยากคุยคุณก็เลิกคุยได้อะไรอย่างนี้ อ่ะ เมื่อกี้ว่าจะดูอะไรนะเดี๋ยวนะ ถามว่าเขาจะติดต่อมาไหมเนาะก็ติดต่อมาแต่เอาแน่เอานอนไม่ได้ใช่ไหมคะเรื่องของระยะเวลาเนี่ยไม่สามารถที่จะระบุได้เลยเพราะว่าไพ่มันเป็น The Fool อะ เป็นไพ่ที่ไม่สามารถบ่งบอก ไม่สามารถตัดสินใจแทนได้ แล้วแต่อารมณ์ ทีนี้จะมาดูบทสรุปว่าแล้ว ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาอะ มันจะเป็นแนวโน้มไปในรูปแบบไหน The Emperor 5เหรียญ 1ดาบ 1ถ้วย หนึ่งเหรียญ The Fool Wheel of Fortune โอ้สองถ้วย ถามว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาอะมันจะเป็นไปในรูปแบบไหน มีแนวโน้มยังไง ผู้อ่านว่าคุณกับเขามันตัดกันยาก ก็ยังต้องเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ถึงแม้ว่าจะไม่สามารถคบหากันจริงจังได้ แต่ก็น่าจะยังอยู่ในความสัมพันธ์อะผู้อ่านก็คิดว่าคุณอะคุณเต็มใจแล้วคุณก็ยอม บางคนที่ดูคลิปเนี้ย รู้อยู่แล้วว่าเขามีเจ้าของมีครอบครัวแล้ว แต่คุณก็ยัง มีความหวังว่า วันหนึ่งความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขามันจะเป็นไปได้จริงๆ เขาจะเลิกกับอีกฝั่งหนึ่งแล้วมาคบกับคุณอะไรอย่างเงี้ย แต่ผู้อ่านมองว่า เขาอาจจะไม่เลิกกับอีกฝั่งหนึ่ง เขาจะไม่เลิกกับครอบครัวของเขา แต่เขาก็จะยังคบหากับคุณ มีคุณอยู่ในความสัมพันธ์ คือเขากับคุณอ่ะ มีแนวโน้มที่จะรักกันมากขึ้น มีความรู้สึกดีๆต่อกันมากขึ้น มันเหมือนคุณเป็นส่วนเติมเต็ม บางสิ่งบางอย่างที่ขาดหายไปที่อีกคนนึงอ่ะให้เขาไม่ได้ แต่คุณให้เขาได้อะไรแบบเนี้ย และเขามันเหมือนกับว่าความสัมพันธ์เนี้ย เขาอ่ะดูแลคุณ เขาหยิบยื่นสิ่งดีๆให้กับคุณ ทำให้ชีวิตของคุณมีอะไรดีๆ เกิดขึ้น อาจจะมาในรูปแบบของเงินทองทรัพย์สิน หรือ เรื่องราวดีๆ สิ่งดีๆ คำแนะนำให้คำปรึกษาอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ความสัมพันธ์เนี้ยมันเป็นอะไรที่อึดอัด มีความอึดอัดอยู่ในนั้น เพราะอะไร ถึงจะรักกันมากแค่ไหน คุณสองคนก็ต้องแอบซ่อนอ่ะ มันต้องปกปิด มันเป็นอะไรที่เปิดเผยไม่ได้ ถึงจะชัดเจนว่าชอบกันมาก ถูกใจกันและกันมากๆ รักกันแค่ไหนก็ตาม แต่เขาอ่ะ ก็ยังคำนึงถึง อีกฝ่ายหนึ่งอยู่ เขาก็ยังแคร์อีกฝ่ายหนึ่งอยู่ เขาอาจจะแคร์เรื่องของหน้าตาทางสังคม หรือว่า เรื่องของความรับผิดชอบอะไรของเขาอย่างเงี้ย แต่ถามว่าเขาจะรับผิดชอบคุณไหม เขาจะให้ความสำคัญกับคุณ มากพอไหม คำว่ามากพอไหมเนี่ย มันก็แล้วแต่คน แล้วแต่ความรู้สึกของคนเนาะ บางคนได้รับนิดหน่อยก็รู้สึกพอแล้ว อะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นเนี่ย ถามว่า เขาจะยังดูแลคุณอยู่ไหม เขาจะยังให้ความรักความรู้สึกดีๆกับคุณ ยังแคร์คุณ ยัง มอบสิ่งดีๆให้กับคุณ ช่วยเหลือคุณ จุนเจือคุณอะไรอย่างนี้ต่อไปไหม เขาก็ยังทำ เขาก็จะยังทำนะคะ ผู้อ่านคิดว่าอันเนี้ยก็คงต้องแล้วแต่คุณแล้วล่ะ การตัดสินใจหรืออะไรต่างๆนะคะ น่าจะขึ้นอยู่กับคุณว่าคุณจะตัดสินใจยังไง ถ้าคุณแบบโอเคที่จะอยู่ในความสัมพันธ์นี้ ก็ตามใจก็อยู่ไป แต่ว่า ยังไงก็ บางคนเนี่ย ไม่ได้แคร์ว่าโอเคเปิดตัวไม่ได้ ต้องเป็นความลับ ฉันอยู่ได้ ฉันไม่เป็นไร ฉันโอเค แต่คุณอาจจะลืมนึกถึงอีกฝ่ายหนึ่งไป ไม่มีใครที่รู้สึกว่า อยากให้คนรักของตัวเองไปมีคนอื่นอะไรอย่างนี้หรอก ก็ลองนึกถึงใจเขาใจเราดูเนาะ ถ้าเป็นคุณ คุณเป็นภรรยาหลวงหรือสามีหลวงอะไรอย่างเงี้ย แล้วคนของคุณไปมีคนอื่น ไปดูแลคนอื่น ไปรักคนอื่น มันก็ไม่โอเคไหม คุณก็คงรู้สึกแย่เหมือนกันเนาะ แต่ก็ทั้งนี้ทั้งนั้น อันนี้ถ้าเอาแค่หัวข้อ เอาแค่ตามไพ่ก็คือสรุปง่ายๆนะคะ ก็คือ เขาก็จะติดต่อมา แต่ว่าความสัมพันธ์ก็จะเป็นในรูปแบบนี้ต่อไปนะคะ ก็ยังมีความอึดอัด ยังไม่ได้แบบ ถึงแม้มันจะดูดี ดูมีความรัก มีความเติมเต็มให้กันและกันได้ แต่ว่ามันก็เป็นความสัมพันธ์ที่ไม่สามารถเปิดเผยได้ หรือว่าเป็นความสัมพันธ์ที่แบบ มามาไปไปอะ มามาไปไปแบบเหมือน The Fool ไม่ได้แบบอยู่ถาวร ไม่ได้แบบอยู่คงทนอะไรอย่างเงี้ย จะเรียกว่าคล้ายๆ one night stand ได้ไหม หรือว่า friend with benefit ได้ไหม ก็พอได้ ก็คล้ายๆแบบนั้นอะนะคะ ก็คือ ไม่ได้มาแบบเป็นประจำอะ ไม่ได้มาหามาเจอเป็นประจำ นานๆทีถึงจะมา แล้วก็แบบ เอาแน่เอานอนไม่ได้อะ นานแค่ไหน ไม่ได้มีวันกำหนดชัดเจน เช่นว่า จันทร์ถึงศุกร์อยู่บ้านกับเมียอะไรอย่างเงี้ย เสาร์อาทิตย์มาหาคุณอะไรแบบเนี้ย ไม่ใช่เป็นแบบนั้นอะ คือไม่สามารถกำหนดได้แบบนั้น แต่แบบเขาจะมาเมื่อไหร่ก็สุดแล้วแต่เขา ไม่รู้ เดาไม่ได้ อะไรแบบเนี้ย มันจะเป็นประมาณนั้นอะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณรับได้ก็รับ รับไม่ได้ก็ ลองพิจารณาใหม่ดูอีกทีหนึ่งนะคะ โอเค ก็จบการอ่านไพ่เพียงเท่านี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ